นำขบวนเข้าจอดเทียบชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 112 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
อุ้ยลูกรัก
โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรี ที่นี่สถานีลพบุรี ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวน
พอแล้วครับขบวน112
โปรดทราบสำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 211 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน เตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ โปรดทราบสำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 211 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน เตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ จากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหินค่ะ
มาแล้วครับขบวน211
โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรี ประเทศฉบับใหญ่ได้ สถานีลพบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน